มีหน้าที่เป็นแค่เพื่อนที่ดี แต่ตอนสุดท้ายผิดหน้าที่ทุกทีหลงรักเธอไปทำไงดี ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มีหน้าที่แค่ปรึกษาดูแล แต่ห่วงใยเกินจนไม่มีข้อแม้ ต้องขอโทษเธอไว้ตรงนี้ ความรับผิดชอบหน้าที่ของฉันไม่มี ชีวิตผมตอนนี้คือแบบ happy มากครับใจฟูตลอดเวลาเลยครับ
อืมชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมจากความสำเร็จของ Are You OK
อ๋อจริงๆก็ จริงๆก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้สังเกตแบบ
อืม
ไม่ได้รีไม่ได้คิดไม่ได้คิดแล้วแบบอ๋อมันเปลี่ยนไปเยอะแค่แบบ ช่วงนี้ผมทำทำงานเยอะขึ้นบ่อยขึ้นเกือบเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันแล้วมัน
อืม อืม
ผมก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกเหนื่อยไม่ได้รู้สึกแบบมันเปลี่ยนแปลงมากขนาดนั้นนะครับรู้สึกสนุกรู้สึก happy มากกว่า
ตอนแรกตอนที่เราเปิดปล่อยซิงเกิลแรกไป Are You OK ไปเราคิดไหมว่าชีวิตเราจะมาถึงจุดนี้ได้
<laughs> เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจคิดแบบนั้นเลยอะครับแบบแบบผมไม่ได้ไม่ได้คิด
เออ อืม
ว่าแบบผมจะได้ทำอันนี้ ไปเรื่อยๆครับว่าแบบอันนี้เป็นผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักจริงๆอะครับ
เออ อายุเราแค่นี้แล้วรู้สึกว่าประสบความสำเร็จเร็วมากไหมทิกเกอร์
อืมจริงๆผมรู้สึกเหมือนผมพัฒนาได้มากกว่านี้
อืม
ได้แบบอีกไกลเลยอะครับ
อืม
ผมแบบผมก็ตั้งใจในการฝึกฝนและฝึกฝึกการร้องการเต้นการทุกอย่างให้ให้มันดีดีขึ้นแบบ improve คุณภาพของของผลงานและทุกอย่างให้มันดีขึ้นทุกชิ้นงานนะครับผม
เป็นไงบ้างจากตลอดเวลาตั้งแต่เราปล่อยซิงเกิลออกมาจากซิงเกิลแรกแล้วก่อนที่จะมาซิงเกิลเป็นไงบ้างกับการทำงานในซิงเกิลแรกได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้าง
Oh my gosh สนุกมากครับผมได้แบบ ได้รู้ว่าการถ่าย เอ็ม วี ของตัวเองมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงจริงๆเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ผมได้เป็นพระเอกของ เอ็ม วี คนอื่นแล้วบรรยากาศตอนนั้นก็คือไม่ได้ ไม่ได้เก่งนะครับแต่แค่แบบเกรงใจคนอื่นมากมากมากกว่าแบบเกรงใจที่จะคุยกับคนนี้คนนู้นคนนู้นแล้วก็ด้วยด้วยช่วงเวลาในชีวิตด้วยครับช่วงนั้นผมก็ยังขี้อายมากมากกว่าตอนนี้ครับแต่ตอนนี้คือผมรู้สึกสบายสบายมากตอนตอนอยู่ตอนอยู่ที่กองถ่าย เอ็ม วี อะไรแบบนี้ครับผมแบบ I don't know ผมแบบผมแบบสนุกกับมันนะครับ
ทำงานมันง่ายสะดวกง่ายขึ้น
ใช่สนุกนะง่ายขึ้นเลยครับแล้วผมก็สนิทกับพี่ๆทีมงานพี่ๆเบื้องหลังมากขึ้นด้วยครับพี่ๆพี่ๆในค่ายพี่ๆ PERSES ทุกคนแบบมันเป็น community ที่ผมรู้สึก happy มากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน community นี้ครับ
ตอนนี้ตัดสินใจปล่อยซิงเกิลที่สองมาแล้ว
ครับผม
เป็นไงซิงเกิลที่สอง
ดีครับ <laughs> กระแสแบบกระแสตอบรับดีมากครับ
ซิงเกิลที่สองชื่อเพลงว่า
<laughs> ชื่อเพลงว่าผิดหน้าที่ featuring Aheye four Eve ครับผม
เออ เออเป็นไงครับซิงเกิลนี้ที่มาที่ไปของการได้ไป collab กับ โฟร์อีฟ ด้วย
ใช่ครับ ก็ตอน โอ้กี่ปีแล้วอะครับ ประมาณปีหรือ สอง ปีที่แล้วอะครับ ผมได้ได้เป็นพระเอกใน เอ็ม วี ของ โฟร์ อีฟ อะครับ ภาพหลอนเพลงภาพภาพหลอนนะครับ และหลังจากนั้นผมกับอาอายก็ได้ได้คุยกันใน ไอ จี อะครับ you know over over the year อะครับ แล้วพอพอผมผมได้ demo ของเพลงนี้ขึ้นมา พอได้ demo นี้มาผมอยากผมรู้สึกว่าแบบอยากเพิ่มสีสัน อยากเพิ่มความความพิเศษของเพลงนี้ ผมก็เลยผมกับพี่ปนดก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะมีผู้หญิงมา feat และให้เขาเป็นอาอาย
อ่า
ใช่ครับ ให้คนนั้นเป็นอาอายครับ
อ่าแล้วคุยไปติดต่ออายอายว่าไงบ้าง
ก็ก็รับครับ <laughs> ก็โอเคเลยครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ ก็โชคดีมากครับ โชคดีมากที่มีที่มีมีเพื่อนอย่างอาอายครับผม
อืมการทำงานเพลงนี้เป็นไงบ้าง
อ่าครับผม
การทำงานการทำงานเพลงนี้เป็นไงบ้างมันมันกดดันกว่าเพลงแรกไหม ทิกเกอร์
อ้าวก็ไม่ถึงว่ากดดันนะครับ แต่แอบแบบคิดถึงว่าเพลงนี้จะมีอาอายก็แฟนแฟนคลับของอาอายก็น่าจะคาดหวังว่าเพลงนี้จะดี แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาสิ่งนี้มามาเป็นแบบสิ่งที่กดดันผมแค่
เป็น เออ
ผมแค่แบบเอาเอามา motivate ให้ผมทำให้คุณภาพของเพลงนี้ให้ดีที่สุด แล้วผมก็ผมก็ตั้งใจที่ที่ถามเอ่อตั้งใจถามอาอายว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรอ่ะบอกได้นะ ถ้าอยากถ้าอยากร้องแบบนี้ ถ้าอยากเปลี่ยนอันนี้อันนี้อันนี้บอกได้นะ อยากให้มันเป็นแบบการ collaborate การทำงานด้วยกันแทนที่จะเป็นแบบ โอเค this these are the lyrics นี่คือเนื้อร้องเพลงนี้ให้หน่อยแบบนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นเลยครับ ผมอยากให้อันนี้เป็นแบบ collaboration นะครับผม
กังวลไหมก่อนที่จะปล่อยซิงเกิลนี้เพราะนักร้องส่วนใหญ่จะกังวลกับซิงเกิลที่สองว่าถ้าเกิดซิงเกิลได้มันมัน success มากๆแล้วพอซิงเกิลที่สองทุกคนจะกังวลแล้วล่ะว่าอ้ามันจะออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
Oh yeah อ๋อ oh yeah ผมไม่ได้โอ้ผมไม่ได้ I didn't think about that <laughs> ไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้ครับแบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งมารู้ตัวตอนนี้ว่าแบบเฮ้ยจริง
เออ
ๆ ก็น่าจะกดดัน น่าจะกดดันถ้าแบบปล่อย Are You Okay ไปแล้วก็มีซิงเกิลต่อไปคนพี่เอ่อแบบทุกคนน่าจะคาดหวังว่าเพลงมันจะยังไงอย่างนี้อย่างงู้นแต่แต่ผมไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยครับ ผมแค่ผมตื่นเต้นมากกว่า ตื่นเต้นที่จะปล่อยเพลงนี้ให้ให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้อะครับก็
นี่ พอ
I love it
พอปล่อยเพลงออกมาแล้ว
ครับ
feedback มาแบบก็ถล่มทลายเหมือนกัน
ดี ใช่ครับ
เป็นไง ดีใจไหมทิกเกอร์
ดีใจมากครับ ดีใจมาก ดีใจมากผมแบบผมเป็นคนที่โชคดีมากมากๆครับที่แบบที่ทั้งผมทั้งพี่ๆทีมงานพี่ๆเบื้องหลังอาอายผู้กำกับพี่เอสพี่ปนดพี่นาเชกโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้เราเราทุ่มเทกับเพลงนี้มากๆครับและทุ่มทุ่มเทกับโปรเจกต์อันนี้มากๆแล้วโชคดีที่ทุกคนก็เห็นเห็นเห็นคุณภาพของงานแล้ว แล้วก็ชอบด้วยครับก็ขอบผมรู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณ
คุณแม่ได้ฟังคุณแม่ว่าไงบ้างเพลงนี้
โอ้โหชอบครับชอบครับครั้งนี้ไม่ได้ร้องไห้นะครับ
เออเป็นไง
ไม่ร้องไห้แล้วนะครับ <laughs> คือดีใจให้ดีใจ um, happy for me มากกว่าแบบ happy for me and like เหมือนเป็นกำลังใจให้แล้วบอกว่าเพลงนี้ดีอะเพลงนี้ดีมากลูกอะไรแบบนี้ครับ เป็นการแบบเมาเรื่องเพลงนิดนึงนิดนึงแล้วผมก็เล่าแบบเฮ้ยการอัดเพลงมันอย่างนี้ แล้วการถ่าย เอ็ม วี มันจะอย่างนี้ เพราะคุณแม่ก็จะรู้รู้ประสบก็จะมีประสบการณ์แบบมือมือหนึ่ง first hand experience ในในการถ่ายถ่าย เอ็ม วี การอัดเพลง ผมก็จะเมาส์เมาส์กับแม่แบบเพลินยาวๆเลยครับ เรื่องแบบการการทำงานในวงการนี้อะครับ
เมาเรื่อง เอ็ม วี ให้ฟังหน่อยได้ยังไง
ก็
คือการการทำงานของกับที่อายังไง
ไม่ส่วนใหญ่ถ้าผมเมาส์กับแม่ครับ ผมก็จะเมาส์เรื่องแบบรายละเอียดเล็กน้อยแบบ on- some things only ผมกับแม่จะจะสังเกตนะครับ ว่าแบบกล้องกล้องมันใช้เครนใช่ป่ะอย่างนั้นนะครับ หรือแบบตอนตอนเขาตัดต่อสีเว้ยตอนตอนเขาจัดไฟมันใช้เวลานานขนาดนี้ใช่ป่ะหรือแบบข้าวมันใช้เวลานานขนาดนี้ใช่ไหมแบบนั้นนะครับ เราจะเมาส์เรื่องแบบ little things ครับ little things ที่ที่คนคนที่อยู่อยู่อยู่ที่กองจะสังเกตอะไรแบบนั้นนะครับ
เป็นไงตอนจริงๆบรรยากาศการทำงานในกองจริงมัน smooth
smooth มากครับ smooth มากพี่พีเอสผู้กำกับของ เอ็ม วี ผิดหน้าที่อะครับ คือมี vision ที่ชัดเจนมาก ๆ แล้วรู้ว่าช็อตนี้ต้องเขาอยากได้ยังไง และไฟไฟและสีและฉากวิธีการตั้งฉากเขาอยากทำยังไง แล้วเขาแบบมี vision ที่ชัดเจนแล้วการถ่ายทำก็ราบรื่นที่สุดแบบ easy so easy so much fun นะครับ และการทำงานกับ อา ไอ ก็ก็สนุกด้วยครับ แบบ อา ไอ เป็นคนที่ตั้งใจกับงาน แต่ก็มีมีมุมแบบขี้เล่นด้วย แต่ก็พอพอถึงงานเขาตั้งใจมาก
จากซิงเกิลนี้ซิงเกิลต่อไปจะจะเป็นยังไงทิกเกอร์คิดไว้บ้างหรือยัง
เออ เออ ก็มันก็จะ
ซิงเกิลที่สองแล้ว
มันก็จะเชื่อเชื่อมกับธีมของ Crush ของ Crush ของมินิอัลบั้มของผมอะครับ Crush มันก็จะเกี่ยวกับความรักในอีกแบบหนึ่งใช่ครับผม
จะใช้จะให้ปล่อยให้ซิงเกิลนี้มันทำงานอีกนานไม่กว่าซิงเกิลที่สามจะตามมา
เดี๋ยวรอให้ตอนนี้ผมกำลังก็ก็ตอนนี้เพลงต่อๆไปหรือเพลงเพลงต่อๆไปในอัลบั้มนี้ผมก็อยากให้มันอยากให้คุณภาพของเพลงเพลงต่อๆไปให้ดีที่สุดก่อนที่จะปล่อยอะครับ และเพลงเพลงนี้ก็ให้ทุกคนอยู่กับผิดหน้าที่กับ Are You Okay ก่อน
อ่ะ
ครับ
จริงๆแล้วพอความความสำเร็จจากเพลงที่แรกเพลงแรกมาซิงเกิลแรกมาซิงเกิลที่สองมันคือดีขึ้นเรื่อยๆบาร์ดนตรีของทิกเกอร์จะยากขึ้นเรื่อยๆไหม
จริงๆไม่นะครับ เพราะว่าการปล่อยผมโชคดีที่ตอนนี้ผมปล่อยเป็นแบบเป็นแนว pop easy listening แบบ pop มี groove มีมีจังหวะ แล้วก็แบบเป็นแบบ I don't know มันมันมีมันมีกลิ่นของทิกเกอร์ในในเพลงสองเพลงนี้ครับ และผมก็อยากอยากลองทำแนวอื่นๆบ้างไหมก็ก็เดี๋ยวลอง experiment ดูแบบนี้ครับก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่ามันมีมันมีหลายหลายเส้นทางที่ไปได้ครับ ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ยังเลือกอยู่หรือว่าตัดสินใจพอจะมี จุดโฟกัสได้หรือยังว่าเอ้ยจะต้องอ่ะแนวนี้แหละอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แหละซิงเกิลที่สาม
แนวของเพลงก็จะเป็นแนวที่ทุกคนฟังได้นะครับ อืม บอกได้แค่นี้
โอเค
ฟังได้แล้วก็เข้าใจครับ
อ่ะ
ยังไงนะ
ไม่ยังไง
ยังไงนะ พยายามจะไม่ spoil ครับ
เร็วๆนี้หรือว่าอีกสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ ผมตอนตอนนี้อยู่ในอยู่ในขั้นแบบ ก็ working on it working on it นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับ รอติดตามนะครับก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ละกี่กี่เปอร์เซ็นต์ เออ
ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ เพลง เออไม่บอกดีกว่า <laughs> ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกเกือบเกือบ spoil แล้วครับ <laughs> ครับผม
อ่ะโอเคทิกเกอร์ฝากผลงานในทิกเกอร์ดีลูก
ครับผมก็ฝากเพลงผิดหน้าที่ Responsibility featuring Aheye four Eve นะครับ ทุกคนสามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube G'NEST underscore official นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางโซเชียลของผมนะครับ at tiggertheriault และ ไอ จี ส่วนตัวติดตามได้ที่ at tigger อชิระ ครับ
อ่ะโอเคทิกเกอร์ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ